เมื่อท่านรู้สึกว่า ท่านอ้วน ท่านจะให้คำแนะนำตัวเองยังไงดีคำว่า แค่พูดเบาๆก็เจ็บกินไปเลย อย่าไปสนเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยลด ของอร่อยมันอยู่ตรงหน้าแล้วมันเสียดาย ไม่อ้วนหรอกวันเดียว ทำได้กิน ไม่ได้เพื่อน ซิกแพคต้องมา ร่อง11ต้องมีบิกินี่ริมหาดต้องใส่ เสื้อก็ต้องไซส์ S ไซส์ M เราทำได้หุ่นใหม่2024เราทำได้ คำแนะนำตัวเองอย่างแรกเลยเรื่องของการกินเป็นเรื่องสำคัญมากๆครับ ถ้าออกกำลังกายแล้วไม่คุมอาหารเลย ยังไงเราก็ อยู่ดี อาหาร3มื้อจริงๆไม่ได้ทำให้เรา นะครับ แต่สิ่งที่เกินขึ้นมาจริงๆนะครับคือการที่เรานะครับทานจุกจิก ชานมไข่มุกโอวัลตินน้ำหวานขนมเค้ก เราแค่ลองปรับสิ่งนี้นะครับปรับปุ๊บลดปั๊บปรับปั๊บลดปุ๊บปรับปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บลดปั๊บปั๊บปุ๊บปุ๊บแห่ไปตลกซะแล้วหลังจากนั้นนะครับทานอาหารหลักให้ครบ3มื้อ ไม่ใช่การหักดิบอดอาหารนะครับเพราะถ้าเราทำแบบนั้นระบบเผาผลาญเราจะค่อยๆลดลงลดลงเรื่อยๆแล้วเราจะกลายเป็นคนหนึ่งที่ ง่ายขึ้นครับดังนั้นจงเริ่มต้นนะครับจากการค่อยๆคุมช่วงเวลาการทานแล้วก็คุมใจของตัวเองนะครับไม่ให้กินอะไรนอกเหนือจากอาหารหลักมากนะท่านทั้งหลายท่องไว้นะครับ สุขภาพดีในวันนี้เพื่ออนาคตที่ดีห่างไกลโรคร้ายเป็นกำลังใจให้ท่านนะครับอย่าลืมกดบันทึกกดแชร์ให้ช่องฮาร์ทพาฟิตดูแลสุขภาพด้วยนะครับ